เรือตอร์ปิโดของไทยรีบเคลื่อนที่หลบควันและหันหัวเข้าหาแนวข้าศึก ตามตำรายุทธวิธี พวกเขาต้องฝ่าดงกระสุนระยะไกลให้ได้ก่อน จากนั้นจึงค่อยๆตัดระยะให้ไกลพอสำหรับการปล่อยตอร์ปิโด ทุกนาทีคือการเดิมพันด้วยชีวิต ฝ่ายฝรั่งเศสตั้งกระบวนเรือเป็นแนวยิงกดอย่างเป็นระเบียบ กระสุนขนาดกลางและเล็กจากอาวิโซสาดเข้าหาเป้าหมายเล็กและเร็วของไทยอย่างต่อเนื่อง จังหวะหนึ่ง เรือหลวงชลบุรีถูกกระสุนเจาะเข้าที่ลำตัว ไฟลุกจากห้องเครื่องก่อนที่จะค่อยๆสิ้นแรง ส่วนเรือหลวงสงขลาพยายามคลี่ควันพรางแล้วมุดออกข้าง แต่ถูกยิงซ้ำจนเสียการควบคุม ทั้งสองลำค่อยๆจมหายไปต่อหน้าเพื่อนทหารเรือที่ไม่อาจช่วยได้ทันท่วงที